สวัสดีค่ะแหมเห็นหน้าตาสดใสสดใสของตาวัชรรัตน์สุนทรวนาเวศอย่างนี้นะคะแน่นอนค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการผู้อาสากันอีกแล้วนะคะซึ่งวันนี้หน้าตาพิธีกรจะสดใสเป็นพิเศษค่ะเพราะว่ามีแขกรับเชิญหนุ่มมานะคะเป็นผู้อาสาที่เป็นชายหนุ่มรูปหล่อเก่งแล้วก็ยังโสดค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้โหคือครั้งเป็นพิเศษเลยและแขกรับเชิญก็นั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะคะคุณชนะนันทปัญญานะคะท่านเป็นรองนายกเทศบาลเมืองพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีค่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับชีวิตของเอ่อท่านดูนะคะว่าเออทำเป็นไงมาไงถึงได้มาเป็นถึงรองนายกที่พระพุทธบาทแห่งนี้นะคะเรามาคุยกับเขากันเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะก็คุณชนัตชื่อเล่นชื่อว่า F ขออนุญาตเรียกคุณ
ใช่ครับ
F แล้วกันนะคะก่อนอื่นเนี่ยต้องถามว่าก่อนที่จะมาทำหน้าที่ทางการเมืองในปัจจุบันเนี้ยเคยคิดไหมว่าตัวเองวันหนึ่งจะมาเป็นนักการเมือง
ก็ถ้าถามว่าเคยคิดไหมครับไม่เคยคิดเลยครับเพราะว่าเอ่อทางครอบครัวเนี่ยก็คือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็เป็นนักการเมืองก็
เป็นนักการเมืองแต่ไม่เคยคิด
ฮะก็คือเป็นนักการเมืองแต่ว่าบางทีเราก็เห็นว่าตอนเด็กๆเนี่ยชีวิตนักการเมืองมันไม่ค่อยมีเวลา
โอ้ อืม อ่าไม่มีเวลาให้ครอบครัว
ฮะ ใช่ครับ
เราก็เห็นคุณพ่อคุณแม่ก็เหนื่อยมาเยอะแล้ว
ฮะ
ถ้าเป็นเราเราก็ไม่อยากเป็นหรอกนักการเมือง
ใช่ครับ
แต่สุดท้ายจับพลัดจับผลูก็ต้องมาเป็นนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันว่าทำไมถึงได้พลิกผันมาเป็นอย่างนั้น
ใช่ครับ ครับ
จริงๆแล้วเป็นคนที่พระพุทธบาทโดยกำเนิดหรือเปล่าคะ
ใช่ครับผมเกิดที่
เป็นคนที่สระบุรีเลย
ครับก็เกิดโรงพยาบาลพระพุทธบาทเลยครับ
โอ้โหเกิดดีนะเนี่ย โอ้โห เกิดใกล้ๆแดนพระพุทธองค์เลยนะคะพระพุทธบาทแล้วก็ไปที่นั่นบ่อยๆไปแถวๆเขตนั้นบ่อยๆตลอดเวลาอยู่ที่นั่น
ครับ ครับ ฮะ
ตอนเด็กๆนี่มีพี่น้องกี่คนคะ
ก็มีน้องชายกับน้องสาวอย่างละคนครับ
สองเอ่อทั้งหมดสองคนทั้งหมดสามคนพี่น้อง
สาม คนใช่ครับ
และปัจจุบันก็คือทั้งสามคนก็หันมาเล่นการเมืองหมดเลย
ก็น้องสาวครับเป็นเล่นการเมืองท้องถิ่นครับส่วนน้องชายเป็นข้าราชการครับ
อ๋อก็ยังอยู่ในแวดวง
ครับ
แล้วตอนเด็กๆเนี่ยเราฝันไหมเคยมีฝันว่าเราโตขึ้นอยากจะเป็นอะไร
ก็ตอนเด็กๆเคยฝันจริงๆแล้วเนี่ยบอกว่าไม่อยากเป็นนักการเมืองแต่ก็เคยเห็นเวลานายกไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยเราก็เออถ้าเรามีโอกาสได้เป็นเนี่ยมันก็คงจะดีเพราะตอนเด็กๆก็ไม่คิดอะไรคิดว่าเอ่อการเป็นนายกรัฐมนตรีมันก็คงจะเท่ครับ
โอ้ โอ้โหนี่คุณคุณคิดเหมือนตอนที่ฉันเด็กๆเลยคิดว่าถ้าเป็นนางสาวไทยคงเท่มากอะไรอย่างเงี้ยก็แบบฝันเวลาเห็นเขาผู้หญิงอะเนาะก็อยากจะประกวดนางงามเออผู้ชายอาจจะอยากเป็นนายกก็เป็นความฝันหนึ่งของเด็กๆ
ฮะ ครับ ใช่
แต่ว่าก็ด้วยความที่ที่บ้านก็เป็นนักการเมืองอยู่แล้วนะคะมันอาจจะเป็นสิ่งที่เอื้ออำนวยด้วยหรือเปล่าคะ
ครับ ก็มีบ้างครับเพราะว่าพอคุณพ่อคุณแม่เนี่ยรู้จักคนเยอะเราในฐานะที่ลูกที่เป็นลูกเนี่ยบางทีแขกมาที่บ้านเนี่ยเราก็มีหน้าที่คอยเอาน้ำเสิร์ฟ
คือเขาจะเห็นเราตั้งแต่เด็กๆคุณลุงคุณป้าหัวคะแนนหรือใครต่างๆก็เคยเห็นหน้าคุณหน้าคุณตากับเราอยู่แล้วนะคะทีนี้เนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยเราเอ่อเรียนอะไรมาคะ
ถามฮะใช่ครับ ครับผม ก็ผมมาเรียนกรุงเทพแต่เด็กอะครับแล้วก็จบปริญญาตรี
อืมสระบุรีถือว่าไม่ไกลเนาะขับรถประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ถึงละ
ครับ ประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับ
ค่ะ
ฮะก็พอจบแต่พอจบ ม หกแล้วเนี่ยก็เข้าเรียนที่มรังสิตครับสาขาบริหารอุตสาหกรรม
บริหารอุตสาหกรรมไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองเลยนะคุณ
ครับ ฮะแล้วก็เสร็จแล้วก็พอจบปริญญาตรีก็ไปเรียนปริญญาโทที่อเมริกาครับการตลาดยิ่งไม่เกี่ยวเข้าไปใหญ่เลยครับ
โอ้ โอ้ ทำไมถึงเลือกเรียนทางด้านการบริหารด้านการตลาดเออ
ก็สมัยก่อนมันยุคที่ก่อนฟองจะฟองเอ่อฟองสบู่จะแตกครับ
อืม
ยุคปี สี่สิบ เนี่ยทุกคนก็บอกว่าถ้าเรียนเกี่ยวกับอุตสาหกรรมเนี่ยเรียนเกี่ยวกับการผลิตเนี่ยน่าจะดีเพราะว่าเมืองไทยกำลังจะเป็นนิกตอนนั้นใช่
ค่ะ อ๋อใช่ตอนนั้นกำลังเน้นคำเป็นนิกแล้วก็กำลังจะเป็นเสือตัวที่ห้า
ฮะ ใช่ครับ
นะคะเพราะว่าอุตสาหกรรมเรากำลังเปลี่ยนการเกษตรเป็นภาคอุตสาหกรรมให้มากขึ้นให้มากขึ้น
ฮะ ใช่ครับก็เลย
ก็เลยคิดว่าเรียนด้านนี้ดี
ก็ก็คิดว่าอ่าอันเนี้ยดีครับแล้วตอนนั้นเนี่ยอยากเรียนสาขาที่ยังไม่ค่อยมีคนสอนครับเพราะว่าบริหารอุตสาหกรรมเมื่อย้อนกลับไปสักสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยบอกชื่อสาขานี้เนี่ย
อื ม ยังไม่รู้จักเลยไปทำไมต้องไปอุตสาหกรรมต้องไปบริหารมันด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคนก็จะสงสัยมาก
ผมว่าน้อยเออใช่ครับน้อยคนจะรู้จัก ฮะ ใช่ครับ
ค่ะแล้ว ทำไมถึงเลือกที่จะไปเรียนที่อเมริกา
ก็ ตอนเด็กๆก็เคยคิดว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมันมี ประโยชน์นะครับความรู้สึกก็คือว่าถ้าอยู่เมืองไทยเนี่ยถ้าเราเรียนที่เมืองไทยเนี่ยบางทีการใช้ภาษาต่างๆเนี่ยมันก็คงจะไม่ดีเท่าไปอยู่ที่
อืม ได้กับอยู่กับประเทศที่เขาเป็น native language ก็คือเป็นประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นพื้นฐาน
ต่างประเทศ ใช่ครับ ฮะ ใช่ครับ
แล้วคุณพ่อคุณแม่สนับสนุนไหมเออไปเรียนเมืองนอกเรียนดีเลยลูกอะไรเงี้ย
ก็ตอนแรกเนี่ยตอนแรกเนี่ยพูดกันจริงๆพอพอผมจบปริญญาตรีเนี่ยรับปริญญาเสร็จผมก็เตรียมไป
อืม
นะครับพอช่วงที่จะไปเนี่ย ตอนแรกๆเนี่ยที่บ้านก็สนับสนุนพอตอนหลังเนี่ยพอบอกว่าต้องไปอยู่สองปีสามปีที่บ้านเขาก็เริ่มบอกว่าเอ้าแล้วจะไปอยู่แล้วจะไปอยู่ยังไงด้วยความเป็นห่วงนะครับ
อืมแม่มากกว่าละมั้งคุณแม่จะเป็นห่วงลูกชาย
ใช่ครับ ฮะ ก็เลย
นี่ลูกคนโตป่ะคะ
ใช่ครับ
อืมลูกชายคนโตหัวแก้วหัวแหวน
แล้ว ฮะก็เลยเหมือนประมาณว่าเขาก็คงกลัวว่าถ้าไป
ค่ะ
อยู่นานๆแล้วจะไม่มีเพื่อนเพราะโดยปกติแล้วตอนเด็กๆเนี่ยก็เนื่องจากอยู่กรุงเทพแล้วเรียนที่กรุงเทพตลอด
อืม
ก็เพื่อนที่
สระบุรีไม่ค่อยมี
พื้นที่จะไม่ค่อยมีครับ
อืมแล้วถ้าทำเป็นคนไม่ค่อยพูดด้วยนะเป็นคนพูดไม่เก่ง
ก็ถ้าถามว่าไม่ค่อยพูดก็ก็ตอนหลังก็ต้องมีการปรับตัวครับ
เพราะเป็นนักการเมืองเริ่มมาเล่นการเมืองท้องถิ่นก็เลยต้องพูดมากขึ้นนะคะทีนี้เนี่ยไปอยู่ที่อเมริกาไปอยู่ที่รัฐไหนคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เอ่อผมอยู่วอชิงตันครับ
อ๋อดีซีหรือวอชิงตัน
เอ่อวอชิรัฐวอชิงตันนะอยู่ซีแอตเทิลครับ
อ๋อข้างบนทางเหนืออ๋ออยู่ซีแอตเทิลเมืองหนาวเลยมี
ครับ
Space Needle มีตลาดปลา
อ่า ใช่ครับ
เคยไปถ่ายละคร <laughs> ไปอยู่ตั้งเดือนนึงหนาวมากเรากะว่าเขาบอกวอชิงตันไงเข้าใจว่าเป็นดีซีไงเมืองหลวงของอเมริกาปรากฏว่าไม่ใช่
อ๋อ ฮะ
<laughs> มีแต่หิมะทั้งนั้นเลยเนาะ
ก็จริงๆแล้วมันก็เป็นเมืองที่น่าเที่ยวครับคนไทยไปเที่ยวเยอะครับ
อืมน่าเที่ยวแต่ว่ามันเป็นเมืองที่เงียบมากทำไมคุณเลือกไปเรียนที่นั่น
ผมผมชอบเมืองน่าอยู่ครับ
อ๋อ
เพราะว่าเหตุผลเหตุผลที่เลือกไปเนี่ยคือบางทีถ้าเป็นเมืองที่มันวุ่นวายมากเนี่ยบางทีเราเรียนหนังสือครับถ้าไปเที่ยวก็ว่าอีกอย่างหนึ่ง
อ๋อ ดิฉันว่าเป็นเพราะนิสัยคุณอ่ะเป็นคนเงียบๆมากกว่าเมืองนั้นเป็นเมืองเงียบๆถ้าคุณไปอยู่แบบนิวยอร์กบอสตันอะไรเงี้ยคงจะแบบโอ้ไม่ไหวพลุกพล่าน
ก็ก็น่าจะประมาณนั้นนะครับแล้วอีกเรื่องหนึ่งจริงๆแล้วที่ที่อยากไปเรียนเพราะว่าบริษัท
เออ
Microsoft กับบริษัท Boeing อะครับมันอยู่ที่นั่นคนจะไม่ค่อยรู้ครับ
อ๋อ
ว่าว่าตัวตัว
อืม
ตัวบริษัทแม่เนี่ยคืออยู่ที่นั่นแล้วก็
บ้านคุณบิลเกตเขาก็อยู่ที่นั่น
ใช่ครับ
เขาจะบอกว่าเนี่ยบ้านบิลเกตอู้ทำไมบ้านอยู่นี่เหรออยู่ข้างเกาะอะไรเงี้ยเวลาขับรถผ่าน
ฮะ ใช่ครับเวลาขับเอ่อเวลานั่งรถบนสะพานแล้วจะมองเห็นเกาะที่เป็นบ้านของเขาครับ
ใช่ บ้านคุณบิลเกตอยู่ที่นั่นนะคะคุณผู้ชมก็ได้รู้อีกหนึ่งเรื่องคือบ้านเขาอยู่ที่แถวซีแอตเทิลเป็นเมืองที่น่าอยู่แล้วก็เคยมีหนังเรื่อง
ใช่ครับ
Sleepless in Seattle เป็นเพราะดูหนังหรือเปล่า
ไม่ใช่หรอกครับเพราะจริงๆเลยเคยมีเพื่อนแนะนำว่าถ้าจะเรียนเกี่ยวกับเทคโนโลยีเนี่ยแล้วก็พวกอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยเมืองเนี้ยน่าเรียน
อ๋อนี่ก็เป็นความรู้อีกอย่างหนึ่งสำหรับเด็กๆที่กำลังอยากจะเรียนต่อนะคะถ้าเกิดเกี่ยวกับเทคโนโลยีเกี่ยวกับอุตสาหกรรมแล้วมันจะมีพวกรถพวกอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ก็ ก็บางทีก็ได้มีโอกาสเข้าไปดูโรงงานโบอิ้งอะครับก็ทำ
อืมทำเครื่องบิน
ฮะก็คือเครื่องการโรงงานประกอบโบอิ้งแล้วก็
อืม
อาจารย์พิเศษที่มาสอนที่มหาวิทยาลัยเนี่ยก็เป็นพวกเอ่อ ซี อี โอ หรือไม่ก็เป็นพวกเอ่อหัวหน้าแผนกของทาง Microsoft ครับ
โอ้ดีจังเลยเนาะแล้วตอนนั้นเนี่ยคุณเรียนอยู่มหาลัยอะไรคะ Seattle อยู่
ฮะ เอ่อผมเรียนเอ่อ City University ครับ
อ๋อ City ชื่อ City University
ครับผม เป็นมหาวิทยาลัยที่เหมือนเอ่อจะเน้นไปทางเรื่องเทคโนโลยีแล้วก็การบริหารมากกว่าครับ
อ๋อ การที่ได้ไปใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นเนี่ยได้อะไรกับชีวิตบ้าง
ก็หนึ่งก็คือการรับผิดชอบตัวเองครับเพราะว่าเหมือนประมาณว่าเราอยู่
อื ม บ้าน
บ้านเนี่ยมันฮะใช่ครับ
สบาย ลูกชายคนโตแม่ถนอมตื่นเช้ามาก็มีข้าวกิน
ฮะ มี มีคนทำทุกอย่างให้นะครับพอไปอยู่นู่นเนี่ยคือถ้าถามว่าชินกับการอยู่คนเดียวไหมก็ค่อนข้างชินเพราะว่าผมก็มาเรียนที่กรุงเทพตั้งแต่เด็ก
โอ้โห อันนี้เป็นคำถามปลอบใจตัวเองหรือเปล่าคะต้องถามต่อไปนะคะว่าไม่ทราบว่ามีครอบครัวหรือยัง
ก็ยังไม่มีครับ
เห็นไหมคะที่ฉันบอกแล้วว่าโสด <laughs> ตอนนี้พิธีกรมีโอกาส ก็แล้วทำไมอายุก็ค่อนข้างจะเยอะนะคะถ้าพูดตามจริงๆก็ประมาณสามสิบกว่าแล้ว
ครับ
ไม่คิดจะมีครอบครัวบ้างเหรอ
ก็เนื่องจากพอกลับจากอเมริกามาเนี่ยก็เริ่มเล่นการเมืองเลยครับ
อืม อ้าวไหนบอกไม่ชอบไง
ก็มันด้วยเหตุผลบางอย่างครับก็คือด้วยเหตุผลของทางครอบครัวว่า มันถึงเวลาแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือก็คือเนื่องจากตัวคุณพ่อเนี่ยก็เป็นนักการเมืองมา
อืม
ก่อนผมเกิดนะครับ
เป็นสิบสิบปี
ก็ ปีนี้ปีที่สี่สิบอะครับเท่าที่เท่าที่นับนะครับว่าก็เป็นนักการเมืองมาคุณพ่อเป็นนักการเมืองมาสี่สิบปีครับ
อื มโอ้โห อืม
แล้วพอถึงเวลาเนี่ยก็มันเหมือนว่าด้วยความจำเป็นทางครอบครัวครับเราเป็นลูกคนโตเขาอยากให้เป็นก็คงจะต้อง ดำเนินการ
เขาเรียกลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น
ก็ก็มันก็ต้องพยายามอะครับ
แล้วถามจริงๆว่าเออ จริงไหมคะกับการที่เขาบอกว่าคนที่จะเข้าการเมืองถ้าเกิดที่บ้านมีพื้นฐานการเมืองเนี่ยมันจะทำให้เราทำอะไรได้ง่ายขึ้น
ก็อย่างน้อยอย่างที่ผมพูดตอนแรกคือตอนเด็กๆเนี่ยเราเห็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ย มา
ดูแลคนดูแลชาวบ้าน
ดูแลคนอย่างเงี้ยอย่างอย่างอย่างผมยกตัวอย่างตอนเช้าอย่างเงี้ยครับบางทีผมลงมาหกโมงเช้าเห็น ยายแก่ๆหรือป้าแก่ๆมานั่งรอคุณพ่อคุณแม่
อืม
ลงมาก็เราก็ถามว่าเออมีอะไรยายอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่ามีเรื่องเดือดร้อนนะครับพอรอพบพอหกโมงครึ่งเงี้ยคุณพ่อลงมาพอคุยเสร็จแก้ปัญหาได้เขาก็มีความสุขเลยครับมัน
อืม หมายถึงว่าเห็นคุณยายมีความสุข
ฮะก็คือพอพอทุกคนมันก็มีปัญหาบางทีผมผมยังนึกเลยนะครับว่าปัญหาเนี่ยมันเป็นเรื่องเล็กน้อยมากนะครับแต่บางทีเขาคิดไม่ออก
อืม เขาก็ต้องมาถามเนาะ
ใช่ครับ
ต้องมาถามเออเหมือนกับตัวแทนของเขา
ฮะ
ดูว่าเออมีความรู้มีความเข้าใจมากกว่าเขาเขาก็มาปรึกษา
ครับ ใช่ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเหมือนกับทุกอย่างเลยนะนักการเมืองท้องถิ่นเนี่ยจริงไหมคะ
ก็
จะแต่งจะบวชใครจะขึ้นบ้านใหม่ก็ต้องเชิญ
ทุก ก็ ก็ทุกอย่างครับยิ่งยิ่งอย่างผมผมเป็นรองนายกเทศบาลเนี่ยเอ่อมันจะไม่เหมือนกับอย่างอื่นก็คือเรามีความใกล้ชิดมาก
อืม
กระทั่งท่อตันยังโทรหาครับ
ท่อตันโทรหารองนายก
ฮะ ท่อท่อระบายน้ำตันยังโทรหาครับเพราะว่า
น้ำท่วมก็ต้องบอก
ทุกอย่างครับผมยังเคยสี่ห้าทุ่มอย่างเงี้ยครับน้ำท่วมบ้านนะครับโทรมาให้ออกไปดูเอาเจ้าหน้าที่ไปลอกท่ออย่างนี้ยังเคยครับ
มีแบบว่าช่วยหน่อยได้ไหมคะแมวหลงออกนอกบ้านอะไรอย่างเงี้ยงูเหลือมเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
มีครับมีครับ
อ่ะจริงเหรอนี่พูดเล่นนะเนี่ย
ฮะ เพราะว่าเพราะว่าทางเทศบาลผมเนี่ยเขาจะมีเบอร์โทรศัพท์ผู้บริหารเนี่ยครับเขียนติดไว้เลยว่า
โอ้โห
นายกเบอร์โทรศัพท์อะไรรองนายกเบอร์โทรศัพท์อะไรแล้วบางทีเนี่ยชาวบ้านเนี่ย
อืม
ก็จะโทรเข้ามาครับโทรศัพท์ผมจะปิดประมาณสักห้าทุ่ม ปิดเสียงนะครับประมาณห้าทุ่ม
อ๋อ